มีความคืบหน้าของลิงแสมที่จังหวัดสตูลนะครับเพราะว่าหลายฝ่ายก็กังวลว่าลิงแสมในพื้นที่เทศบาลเมืองสตูลที่ถูกเคลื่อนย้ายนะครับไปปล่อยที่เกาะโกยใหญ่จะทำร้ายชาวบ้านได้ครับหากว่าอาหารบนเกาะนั้นไม่เพียงพอต่อประชากรลิงครับ เจ้าหน้าที่จังหวัดสตูลช่วยกันนำลิงแสมประมาณห้าสิบตัวใส่กรงขนลงเรือหางยาวจากท่าเรือบ้านหาดทรายยาวตำบลตันหยงโปอำเภอเมืองสตูลไปปล่อยบนเกาะโกยใหญ่หรือว่าเกาะเกวนะครับ ก่อนหน้านี้ได้นำลิงไปปล่อยยังเกาะดังกล่าวแล้วหนึ่งร้อยยี่สิบแปดตัวจากเป้าหมายที่จะต้องนำลิงไปปล่อยยังเกาะดังกล่าวให้เกินครึ่งจากประชากรลิงแสมทั้งหมด หนึ่งพันห้าร้อย ตัว พื้นที่เทศบาลเมืองสตูลหลังจากที่มีการร้องเรียนนะครับว่าให้มีการแก้ไขปัญหาลิงเพราะว่าลิงทำลายทรัพย์สินและก็สร้างความรำคาญให้กับชาวบ้านมาหลายปี นายสะอาดหะยีบีลังกำนันตำบลตันหยงโปก็บอกว่าการนำลิงจำนวนหลายร้อยตัวไปปล่อยที่เกาะโกแห่งนี้มีพื้นที่หกสิบสองไร่ครับทำให้มีความกังวลว่าอาหารบนเกาะจะเพียงพอหรือไม่หากว่าไม่เพียงพอลิงอาจจะลงมาทำร้ายชาวบ้านที่นำเรือไปจอดระหว่างรอ หลบ ลมนะครับบนเกาะดังกล่าวได้ การนำลิงแสมไปปล่อยเกาะกวยใหญ่หรือว่าเกาะเกวนะครับก็จะมีการดักกับกรงไว้วันละไม่น้อยกว่าสิบตัวเมื่อครบตามจำนวนห้าสิบตัวก็จะมีการนำไปปล่อยที่เกาะครั้งหนึ่ง เมื่อนำไปปล่อยเกินครึ่งหนึ่งของจำนวนประชากรลิง หนึ่งพันห้าร้อย ตัวลิงที่เหลือนะครับก็จะมีการจับเพื่อทำหมันเพื่อแก้ปัญหาลิงก่อกวนทำลายทรัพย์สินและสร้างความรำคาญให้กับชาวบ้านได้ครับ